ข่าวปลอมซื้อขายข้าวต้องผ่านรัฐเท่านั้น ฝ่าฝืนมีโทษ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ หลังจากที่มีข่าวในโซเชียลออกมาให้ชาวนาตกใจนะครับ ว่าปลูกข้าวได้แต่ห้ามขายเองอยากขายต้องมาขายผ่านรัฐถ้าฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำทั้งปรับ ตรวจสอบข้อมูลแล้วข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่านะครับห้ามขายข้าวเอง การซื้อขายข้าวต้องผ่านรัฐเท่านั้นเพราะมีพรบข้าวกำหนดไว้ หากใครฝ่าฝืนมีโทษจำคุกห้าปีปรับ ห้าแสน บาท ทางกรมการข้าวนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ข้อความดังกล่าวทำให้เกิดความสับสนและกังวลใจแก่ประชาชน เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีการบังคับใช้ หรือออกพรบข้าว และยังไม่มีการพิจารณาถึงเรื่องนี้ มีเพียงแต่พรบการค้าข้าวพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่เป็นการวางระเบียบการค้าข้าว เพื่อไม่ให้ชาวนาถูกเอาเปรียบจากผู้ค้าเท่านั้น มิใช่การห้ามทำการค้าเองหรือเก็บเปอร์เซ็นต์จากการซื้อขายของชาวนา ดังนั้นนะครับขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ ไม่ส่งต่อและเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลจากข่าวสารกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไรซ์ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า หก ครับนี่ก็เป็นข่าวสำคัญสำคัญนะครับที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ